เล่าเรื่องการเปลี่ยนความรู้เป็นรายได้กับจินนะคะ EP นี้สำหรับพอดแคสต์นะคะ ก็จะมาคุยกันในเรื่อง 5+1 สร้างพลังทวีด้วย digitalproduct จากความรู้ความถนัดประสบการณ์ที่เรามีนะคะ หลายๆคนที่ติดตามจินก็จะรู้แล้วว่าจินให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนความรู้นะความถนัดและประสบการณ์นะคะ เอามาเป็นสินค้าค่ะ นะแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นแพคเกจจิ้งตามความต้องการของกลุ่มลูกค้านะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ digitalproduct ทั้ง 5 ตัว แล้วก็บวกอีก 1 แถมให้ ซึ่งมันจะเป็นการสร้างพลังทวีให้กับเราเนาะ คำว่าพลังทวีหรือว่า leverage เนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของ ทวีเรื่องของเวลาเรื่องของรายได้ก็ด้วยนะคะ เพราะ จินจะย้ำเสมอว่าสินค้าในรูปแบบ digitalproduct เนี่ยนะคะ เป็นสินค้าที่ ผลิตครั้งเดียว คือทำครั้งเดียวอะ แล้วขายได้ หลายๆ ครั้ง ขายได้ไม่จบ นะคะ โอเคแหละ มันอาจจะมี สินค้าบางตัวที่มันจะต้องอัปเดตนะคะ ตามเทรนด์ของโลก ตามเทรนด์ของตลาด เพราะว่ามันต้องการการแบบ อัปเดตใหม่ๆเร็วๆอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นเทคโนโลยีต่างๆ อย่างเช่นตอนนี้เนาะก็จะมีคนที่สนใจในเรื่องของ AI แบบเนี้ย ซึ่ง AI เองผู้ผลิตนะคะ เขาก็อัปเดตโปรแกรมของ AI เขาเรื่อยๆ ฉะนั้นถ้าใครที่ ชอบในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ AI นะคะ ก็จะเป็นคนหนึ่งที่ได้เปรียบ คุณก็จะมีสินค้าใหม่ออกมาขายเรื่อยๆนะอาจจะไม่ใช่ผลิตครั้งเดียวแล้ววางยาวๆ แบบอมตะแบบ Never Die แต่ ก็จะทำให้ มีตัว Product หรือสินค้าค่ะ อัปเดตแล้วเข้ามาขายได้เรื่อยๆ ซึ่ง กลยุทธ์การตลาดเนี่ยหนึ่งในการแบบเขาเรียกว่าสินค้าใหม่ขายให้ลูกค้าเก่า เวลาที่เรามีฐานลูกค้าแล้วแล้วผลิตสินค้าใหม่ออกมาแล้ว ขายให้ลูกค้าเก่าเนี่ยหรือว่าฐานลูกค้าเราที่มีอยู่ เป็นการทำการตลาดที่ง่ายกว่าการหาลูกค้าใหม่ให้เขามาไว้เนื้อเชื่อใจเราแล้วค่อยมาเป็นลูกค้าหรือซื้อสินค้าเราด้วยซ้ำไป ฉะนั้นแล้วอันนี้ก็ ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของการทำครั้งเดียว นะคะแล้วขายได้หลาย ๆ ครั้งก็จริง แต่มันก็ไม่ได้มีต้นทุนอะไรนึกออกไหมคะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่เราชอบเราถนัดแล้วเราก็พัฒนาตัวเองอยู่แล้วเราใช้อยู่แล้ว นะคะ เอาละนะคะ5พลังทวี5+1 สร้างพลังทวีที่จินจะมาคุยวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือ การสร้างพลังทวีจากตัวเรานี่แหละนะคะ จากความรู้ความถนัดประสบการณ์ของเราเอามา เปลี่ยนเป็นสินค้าในรูปแบบของงาน consult หรือ counseling เป็นการให้คำปรึกษาเป็นที่ปรึกษาในเรื่องนั้นๆที่เราถนัดแล้วก็มีความชำนาญ นะคะยกตัวอย่างเช่นจินเองก็นะคะมีความชำนาญนะคะหลายเรื่องนะ <laughs> ต้องบอกแบบนี้ก่อนหลายเรื่องนะ ไม่ว่าจะตั้งแต่เรื่องสุขภาพ นะเรื่องความสัมพันธ์ครอบครัวรวมทั้งเรื่องของการเปลี่ยนไอเดียนะเป็น รายได้นะคะบนโลกออนไลน์นะคะหรือที่ว่าเปลี่ยนความรู้เป็น รายได้นี่แหละนะคะซึ่งเป็นอะไรที่จินชอบมากนะคะ3เรื่องนี้สิ่งที่ชอบแล้วกันเนาะเพราะมันถนัดทั้ง3เรื่องชอบเลยคือชอบที่จะ คุยนะคะแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาแบบไม่รู้เหน็ดเหนื่อยแล้วก็สนุกอะค่ะคือเรื่องของการเปลี่ยนไอเดียเป็นรายได้เปลี่ยนความรู้เป็นรายได้ ฉะนั้น จินก็จะชอบในการที่จะพูดคุยชอบที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็ชอบที่จะแลกเปลี่ยนกับผู้คนเรื่องนี้ฉะนั้นจินก็นำนะคะความรู้ความถนัดความชอบของจินเรื่องนี้ค่ะซึ่งก็ทำเองอยู่แล้วเนาะเห็นผลลัพธ์ มาระดับหนึ่ง นะคะจากที่ ก็ไปเรียนเหมือนกันจากครูโค้ชมีครูบาอาจารย์เหมือนกันนะคะจากการไปพัฒนาตัวเองคอร์สต่างๆนะคะทั้งคอร์สบ้านเราแล้วก็คอร์สต่างประเทศก็ดีใน Udemy แบบนี้เป็นต้นนะคะรวมทั้งอ่านหนังสือก็ด้วยแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลจินผ่านการลงมือทำแล้วตกผลึกตัวเองแล้วว่าเฮ้ยความรู้ความสามารถที่จินมีมันช่วยเหลือผู้คนได้และความรู้ความสามารถที่จินมีจินสามารถเป็นที่ปรึกษาให้เขาได้เป็นพี่เลี้ยงให้เขาได้ นะคะฉะนั้นสิ่งนี้ค่ะมันสามารถทำได้คุณเองก็ทำได้ฉะนั้น ช่องทางที่1เลยในการสร้างพลังทวีนะจากความรู้ความถนัดและประสบการณ์ที่คุณมีก็คือ1รับเป็นที่ปรึกษาค่ะนะคะอันนี้ก็จะเหมาะกับตลาดของคนที่เขาชอบในเรื่องของการเป็น private เนาะชอบความเป็นส่วนตัวแล้วก็ต้องการแบบแกะเฉพาะปัญหาแก้เฉพาะเรื่องนะคะไม่ใช่เรียนรวมๆนะตาม step 1 2 3 4 5ซึ่งเขาอาจจะ step 3 4 5นะ1 2 3 4 5เขาผ่านมาแล้ว เขาต้องการ 6 7 8 เลยไม่ต้องมาเสียเวลา 1 2 3 4 5 ก็จะเหมาะกับคนที่เป็นแบบ private coaching ซึ่งจินเองก็รับอยู่นะคะสำหรับใครที่สนใจทักมาก็ได้นะคะแล้วก็เป็นไอเดียสำหรับคนที่ฟังถึงตรงนี้เอาไปทำต่อได้เลยนะคะ อย่างที่2เลยนะคะนั่นก็คือการเปลี่ยนความรู้ความถนัดประสบการณ์ของเรามาสร้างพลังทวีในรูปแบบของ e-books หรือหนังสือนะคะซึ่งเชียร์มากๆคือเรื่องของ e-book ซึ่งมันไม่มีต้นทุนเลยนะ วันแรกที่จินเริ่มเปลี่ยนนะคะความรู้ของจินทักษะของจินเรื่องของการเขียนสร้างรายได้เพราะเริ่มแรกจินเขียนบทความรับจ้างเขียนบทความสร้างรายได้แล้วจินก็เอาทักษะนั้นนะคะมาเขียนอีบุ๊กขายนะคะเขียนอีบุ๊กขายนะคะสอนเขียนสร้างรายได้ทุกช่องทางเขียนอีบุ๊กขายนะเล่มแรก210 บาทในประมาณ4 ปีที่แล้ว นะคะ ซึ่งอันนี้เหมาะกับตลาดของคนที่ชอบอ่านแล้วก็ มีเวลาน้อยกว่าคนชอบฟัง เพราะว่าคนชอบฟังเนี่ยคือก็ต้องฟังไปเรื่อยๆก่อนเนาะแต่คนชอบอ่านเขาจะเปิดอ่านอ่านอ่านแล้วก็ อ่ะพออ่านอย่างมากก็อ่านรอบแรกอ่านลวกอ่านอย่างจริงเนี่ยเป็นคนที่รอบแรกอ่านลวกอ่านผ่านไปก่อน แล้วก็ดูภาพรวมว่ามีความเป็นไปได้ไหมว่าหนังสือเล่มนี้หรืออีบุ๊กฉบับนี้จะแก้ปัญหาเรื่องที่เรากำลังต้องการอยู่ ถ้าใช่รอบ2จะมาจับเป็นจุดเฉพาะที่เอามาใช้งานแบบเนี้ยมันจะเร็วกว่ามานั่งฟังค่ะเพราะบางทีฟัง ฟังฟังเพลินๆไปบางทีอารมณ์มันหลุดอะสติหลุดนะคะ หายไปแล้วช็อตนี้เอากลับมาฟังใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะกลุ่มของคนที่ชอบฟังก็จะเป็นอีกตลาดกลุ่มหนึ่งนะคะ แต่ตลาดกลุ่มคนชอบอ่านเนี่ยนะคะก็คือ e-books เนาะซึ่งเป็นพลังทวีที่ 2ทำรอบเดียวขายได้แบบหลายๆ รอบขายได้ไม่จบแล้วขายได้ทุกช่องทางด้วยนะคะเดี๋ยวเรื่องช่องทางเดี๋ยวมาลงลึกให้อีกทีหนึ่งแต่ไม่ว่าจะเป็นการฝากขายบนเว็บไซต์นะคะซึ่งเป็นรายได้แบบ passive income แน่นอนทำแล้วก็วางไว้อย่างเดียวนะคะแล้วก็ขายเองนะผ่าน personal brand เรา ซึ่ง personal brand ก็เป็นหนึ่งในพลังทวีด้วยเช่นกันนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าพลังทวีแบบไหน นะคะ ต่อไป นะคะในส่วนของ พลังทวีที่ 3 นั่นก็คือการทำ audio books เฉพาะเสียงมาเฉพาะเสียง audio ก็คือเสียง books คือหนังสือเสียง การทำ audio books นะคะยุคสมัยที่จินไปเรียนตั้งแต่สมัยเรียนกับอาจารย์บัณฑิตเรียนกับ ครูบาอาจารย์นะที่สอนทำในเรื่องของ digitalproduct ในยุคประมาณ 8-9 ปีที่แล้ว Audio Books ต้องทำเป็นแผ่นค่ะ มีแต่เสียงเรานี่แหละใช้มือถืออัดแล้วก็ทำเป็นแผ่น ซึ่งตอนนั้นก็จะมีต้นทุนเรื่องของการ สร้างพวกแผ่นพวกอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วตอนนั้นก็คือมือใหม่มากๆค่ะ จินก็ยังไม่ได้ออก Audio Books ตัวเองหรอก แต่รู้ว่ามันน่าจะต้องทำแบบนี้ นะคะ มันต้องทำแบบนี้ แต่ไม่ได้ทำนะคะ แล้วก็ตัวตนก็ยังไม่ได้สร้าง เรียนไว้เฉยๆนะ เก็บเอาไว้นะ พอมาถึงยุคนี้นะคะ แล้วก็ผ่านมาที่เราเห็นรุ่นพี่ที่เขาทำก่อนนะคะ สังเกตไหมคะว่า Audio Books มันจะมีช่องทางที่มันเป็น podcast นะจินเองก็ไปเปิดช่อง podcast นะคะ เอาไว้ที่จำไม่ได้แล้วชื่อช่อง แต่เป็นชื่อช่องคือนับหนึ่งให้ถึงอิสรภาพนี่แหละค่ะ by I am Jin ประมาณนี้ นะคะ ไม่ได้เข้าไปอัปเดตนานแล้ว ตรงนั้นก็สามารถสร้างรายได้ได้ แต่ที่มันเร็วกว่า Audio Books แบบสร้างรายได้แบบ Passive Income แล้วสร้างเป็น Digital Asset ช่องทางหนึ่งก็คือ บนช่อง YouTube ค่ะ คุณจะเคยสังเกตเห็นนะคะเหมือนแม้กระทั่งคุณที่เจอคลิปนี้จินบนช่อง YouTube จินก็ทำในลักษณะ อันนี้ก็คือ Audio Books เช่นกัน แต่เราไม่ได้เปิดเป็นการขาย แต่ให้ฟังฟรี นะคะ รายได้จะมาจากไหน รายได้มาจาก YouTube โอเคไหมคะนะฉะนั้นก็มันสะดวกสำหรับคนทำด้วย ไม่ต้องเอาหน้าออกกล้อง เสื้อผ้าหน้าผมไม่ต้องก็ได้นะ แต่ต้องเตรียมสคริปต์เตรียมเนื้อหานะคะ แล้วเราก็ออกมาให้ แล้วเนื้อหาสาระมันก็เป็นประโยชน์ แล้ว Audio Books ข้อดีก็คือ คือพูดได้ยาวๆ ฟังไปเพลินๆนะคะ เคยไหมที่เราฟังหนังสือเสียงใน YouTube อะค่ะยาวๆเป็น 2 ชั่วโมงอะจินเคยนะคะ เป็น how to บ้างก็ดีเป็น mindset บ้างก็ด้วยนะคะ ฉะนั้น audio books นะคะสำหรับช่องทางของการสร้าง passive income หรือว่า digital asset บนช่องทาง YouTube เนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะใช้เสียงแล้วก็ทำแบบที่จินทำเนี่ยนะคะ หรือช่องอื่นๆที่คุณชอบฟังลองสังเกตนะคะเขาก็จะมีค่ะ เขาก็จะมีของเขาที่ไม่เอาหน้าออก ไม่ต้องทำคลิปไม่ต้องมีไฟมีแสงมีตัดฉากจัดมุมห้องเลย เอาแค่เนื้อหาสาระแล้วเสียงออกมา แล้วเวลาคนฟังก็คือขับรถไปเขาไม่ได้มองอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่งฟังไปเลยเพลินๆอย่างเงี้ย Audiobook ก็เลยเป็นหนึ่งช่องทาง เป็นหนึ่งในสินค้าที่สามารถสร้างพลังทวีได้ เห็นไหม ถ้าไปสร้างพลังทวีที่ YouTube ก็รายได้ก็ไหลแบบ passive income ค่ะ แรกๆอาจจะไม่มีรายได้นะ และในขณะเดียวกันสามารถขายได้ไหมขายได้แล้วขายช่องทางไหน ขายผ่านช่องทางกลุ่มปิดยังได้เหมือนกันกับคอร์สออนไลน์นี่แหละ ซึ่งเป็นพลังทวีที่ 4 แต่มาแค่เสียงไงคะ จินเคยซื้อนะคะคอร์สของอาจารย์บัณฑิตเนาะก็เข้าไปไม่มีหน้าอาจารย์มีแต่เสียงอาจารย์กับเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นคลิป audiobook แบบนี้ ซึ่งเมื่อก่อนอาจารย์เขาจะทำเป็นแผ่นฟังบนรถนะคะอย่างเช่นตั้งเป้าให้เร้าใจอะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรนะหลาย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 คลิปอะแต่อาจารย์เขาเอานั้นนะคะคลิปเสียงมาทำเป็น audiobook ใส่ในส่วนของคอร์สออนไลน์ไม่มีหน้าอาจารย์มีแต่เสียงก็มี โอเคไหมคะนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในพลังทวีเหมือนกันเนาะแล้วต่อไปที่ 4 นั่นก็คืออะไรคะการทำคอร์สออนไลน์นั่นแหละ สังเกตว่าถ้าเราดึงหนึ่งทักษะความรู้หรือความถนัดประสบการณ์ของเรามา เราสามารถที่จะแปลงให้เป็นสินค้าตั้งแต่รับเป็นที่ปรึกษาเขียนเป็นอีบุ๊กนะเจาะตลาดกลุ่มคนชอบอ่าน audiobook คนชอบฟัง และก็อันที่ 4 ก็คือทำเป็นคอร์สสอนออนไลน์ ซึ่งคอร์สสอนออนไลน์เนี่ยนะคะก็จะได้ทั้ง feeling อารมณ์สีหน้าท่าทางเนาะมันก็บิวดีนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่านะคะเป็นอะไรที่ต้องเรียกได้ว่าเป็น semi income เลยนะสำหรับการทำคอร์สออนไลน์ semi income semi passive income ซึ่งมันเป็น income ที่ต้องบอกเลยว่าเราทำครั้งเดียวค่ะ แล้วเราเหมือนมีproduct ไว้แล้วอะคอร์สออนไลน์ อย่างเช่นจินทำคอร์สออนไลน์เรื่องเขียนอีบุ๊กอย่างเงี้ยค่ะ เอาไว้ ซึ่งใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ คอร์สสอนเขียนอีบุ๊กสร้างรายได้เนี่ยคอร์สสอนเขียนอีบุ๊กขายเนี่ยนะคะทำเอาไว้แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แล้วเราก็ยังเขียนอีบุ๊กของเราขายด้วย แล้วเราก็เปิด consult ส่วนตัวด้วย แล้วคอร์สออนไลน์มันก็ยังอยู่ มีอะไรที่เป็นเทรนด์ใหม่ๆ หรือมีอะไรที่อัปเดต โดยเฉพาะเรื่องของเครื่องมือทาง AI แล้วก็ค่อยเข้าไปอัปเดตอีกทีนึงนะคะแต่เนื้อหา โครงหรือว่าการรวบรวมเรียบเรียงหรือไอเดียค่ะมันไม่ได้หนีไปจากตรงนั้นนะคะมันก็ทำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีนี้ก็ยังขายได้แล้วขายได้ง่ายขึ้นด้วยซ้ำไป เพราะเราเริ่มมีตัวตน ที่มันชัดขึ้น เห็นไหมคะ ฉะนั้นแล้วการทำคอร์สออนไลน์เนี่ยเป็น semi passive income ดีๆนี่เอง ถ้าเราขายเอง แต่ถ้าเราไม่ขายเองล่ะ เราไปฝากวางขายบนเว็บไซต์ หรือว่าช่องทางที่เขารับฝากขายเป็นแพลตฟอร์มอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็น passive income ไม่ต่างจาก e-book เลยนะคะนะนี่คือช่องทางที่ 4 ในการสร้างพลังทวี ด้วยความรู้ความถนัดประสบการณ์ที่คุณมีนะคะ และอันที่ 5 ก็คือการจัดสัมมนาเป็นแบบกลุ่ม นะคะเป็นกลุ่มก็จะเป็นในลักษณะของตลาดของคนที่ชอบสังคมเนาะอยากมีเพื่อนเรียนคนเดียวมันเขินกลัวจะเครียดนะอาจจะกลัวว่าครูโค้ชจะเน้นหนักอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยนะการบ้านเนี่ยโดนไล่บี้อย่างเงี้ยค่ะเปล่าเปล่าเปล่านะคะหมายความว่าเขาชอบเรื่องของสังคมอยากมีเพื่อนร่วมทางกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่แล้วแต่นะคะแต่สิ่งที่จินทำเนี่ยที่มันเรียกว่าเป็น digitalproduct เนี่ยคือจินเน้นมาที่การสอนกลุ่มนะคะ private group ผ่านออนไลน์ค่ะ เช่นช่องทาง Zoom แบบนี้เป็นต้นนะคะ ใครใช้ Zoom ไม่เป็นทักมาได้นะคะ เดี๋ยวจินส่งลิงก์ให้นะคะ ใช้ Zoom ค่ะ เราก็ไม่ต้องเดินทาง ผู้เรียนก็ไม่ต้องเดินทาง แล้วใช้การ Zoom แบบสัมมนา แล้วการสัมมนาผ่าน Zoom คือเอาง่ายๆว่า วันนี้ถ้าเราจ่ายค่า Zoom เนี่ยนะคะ ค่าห้องสัมมนาออนไลน์ เราสามารถให้ผู้สัมมนาเข้ามาพร้อมกันเป็นพันยังได้เลยค่ะ โดยที่เรานั่งทำงานอยู่ที่บ้าน นะคะ ซึ่งถามว่าจินทำได้ถึงขนาดนั้นมั้ยยังหรอกนะคะ แต่ทำเป็นกลุ่มเล็ก เพราะเลือกที่จะทำกลุ่มเล็กเพื่อการโฟกัส เพื่อการแบบ ช่วยที่มันเข้มข้นนะคะให้มันเกิดผลลัพธ์จริงๆดังนั้นทำกลุ่มใหญ่ขนาดนั้นก็ยังไม่ได้ทำ แล้วก็ยังไม่คิดจะทำตอนนี้นะคะ ก็ยังมีกลุ่มย่อย 3 คน 5 คนไม่เกิน 10 คนหรือ 15 คนแบบนี้ค่ะ นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นในส่วนของพลังทวีได้ อย่างที่บอกว่าวันนี้หายกตัวอย่างเช่น เรา เปิดสอนเป็นแบบ private เนาะคน 1 คน แต่เรา จัดสัมมนาเป็นกลุ่ม จาก 1 คนใช้เวลา 3 ชั่วโมงกับ 3 ชั่วโมงนะคะสัมมนาให้ 5 คน กลายเป็นว่าเรา leverage หรือว่าพลังทวีเวลาจาก3คูณ5เป็น 15 ชั่วโมง แต่เราทำงานแค่ 3 ชั่วโมง เทียบเท่ากับเราทำงาน 15 ชั่วโมง นึกภาพออกไหมคะ รายได้ก็ว่ากันไป นะคะ นี่คือ 5 นะคะ digitalproduct ในการสร้างพลังทวี ด้วยความรู้ความถนัดประสบการณ์ที่คุณมีและอีกบวก1นะคะไม่ว่าจะทำ1 2 3 4 5 ที่จินกล่าวถึงเมื่อกี้ เป็นที่ปรึกษาเขียนอีบุ๊กเขียนหนังสือ ทำคอร์สออนไลน์ มี audiobook ขายหรือแม้กระทั่งการจัดสัมมนาคุณรู้ไหมว่าต่อแม้ว่าวันนี้กำลังเริ่มทำและยังไม่มีรายได้เกิดขึ้นยังไม่มีนักเรียนมาลงเรียนแบบเยอะๆนะคะหรือเป็นรายได้ที่มันเป็นแบบโอ้เป็นกอบเป็นกำเดือนละ6หลัก7หลัก8หลักเหมือนรุ่นพี่ที่เขาพูดถึงแต่คุณเชื่อจริงนะคะ1 2 3 4 5ที่พูดถึงเมื่อกี้นะคะ คือนามบัตร คือนามบัตรคือตัวการันตี personal brand ซึ่งมันเป็น บวกหนึ่งที่จินพูดถึงวันนี้ก็คือ personal brand ค่ะไอ้ branding หรือว่า personal ของเรานี่แหละ มันเป็นอะไรที่ leverage และสร้างรายได้ไม่รู้จบแล้วเป็นทรัพย์สินที่มีอยู่ในตัวเราแล้วติดตัวเราไปเลย นะฉะนั้นแล้ววันนี้ไม่ว่าคุณจะมีทักษะอะไรคุณเก่งเรื่องอะไรถนัดเรื่องอะไรหรือแม้กระทั่งว่ายังไม่ได้มั่นใจว่าตัวเองเก่งหรือเป็นขนาดแบบถนัดมากเป็นผู้เชี่ยวชาญมากแต่ชอบเรื่องนี้แล้วเรื่องนี้มีประโยชน์ต่อผู้คนคุณก็ยัง พัฒนาตัวเองต่อเนื่องอยู่ และรักที่จะแบ่งปันเอาสิ่งเหล่านั้นออกมาทำคอนเทนต์แบ่งปันผู้คนค่ะและการแบ่งปันผู้คนที่เป็น content marketing เนี่ยมันจะทำให้คุณเป็นที่รู้จักและผู้คนจดจำได้พอคนรู้จักคนจดจำได้คนเชื่อใจคนไว้ใจคนรักคนชอบคุณแบรนด์คุณก็จะติดโลโก้โลโก้ก็จะติดที่ตัวคุณว่าคุณเป็นคนเนี้ย เหมือนจินนะคะก็เริ่มมาระยะหนึ่งแหละทุกคนก็จะรู้ว่าโค้ชจินนะคะสอนเปลี่ยนความรู้เป็นรายได้ ถ้าพูดถึงจินก็ต้องพูดถึง digitalproduct ถ้าพูดถึงจินก็คือพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนความรู้เป็นรายได้ถ้าพูดถึงจินก็คือเป็นพูดถึงเรื่องของไอเดียในการทำเงินง่ายๆบนโลกออนไลน์ นะในแบบฉบับของตัวใครตัวเรานะคะตัวใครตัวเราไม่ใช่ต่างคนต่างทำนะแบบฉบับที่เป็นตัวคุณนะคะเหมือนกันก็แบบที่เป็นจินไม่ต้องเป็นใครอ่ะเป็นตัวเองแบบนี้แล้วทำง่ายๆค่ะแต่ให้เข้าใจค่ะเข้าใจว่าเรากำลังทำอะไรไปเพื่ออะไรทุกคนจะรู้ว่า นะคะวันนี้นะคะ เราเนี่ยไม่สามารถเป็นใครได้และใครก็ไม่สามารถมาเป็นเราได้ต่อให้คุณจะกังวลว่าโอ้คนทำเยอะแยะครูโค้ชเต็มตลาดโอ้คนนั้นก็สอนเรื่องนี้แล้วเราก็รู้แล้วเรื่องนี้คนยังไม่รู้หรอกใช่ยังมีคนไม่รู้และยังมีคนที่เขารอให้คุณสอนอยู่ อันนี้เรื่องจริงนะคะ จริงนะคะ มีคนที่รอให้คุณสอนเขาอยู่ต่อให้เขาไปเรียนที่อื่นมาก็ด้วยนะบางคนเขาไม่เก็ตเขาก็ยังมาเก็ตกับคุณ ฉะนั้นออกมาเถอะค่ะถ้าจิตตั้งต้นหรือสารตั้งต้นเรามีหัวใจแห่งการให้มีหัวใจแห่งการออกมาช่วยแก้ปัญหามีหัวใจของการลุกขึ้นมาสร้างคุณค่าเพื่อผู้คนและเอาสิ่งที่มีในตัวเราเองออกมาช่วยคนนะคะโลกบนโลกใบนี้ นะคะยิ่งทำบนออนไลน์อย่างเงี้ยนะคะ บอกได้เลยว่า มัน leverage และเป็นพลังทวี และเป็นพลังของการดึงดูด everything jingle well โดยเฉพาะเรื่องของความมั่งคั่งหรือว่า wealth นะคะ ฉะนั้น5บวก1สร้างพลังทวีด้วย digitalproduct จากความรู้ความถนัดและประสบการณ์ที่คุณมีสำหรับ Podcast EP นี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดีย หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับพี่ๆน้องๆทุกๆท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมพิมพ์ขอบคุณก็ได้ หรือพิมพ์บอกจินหน่อย จินจะได้ ทำออกมาให้ได้ตรงกับสิ่งที่พี่ๆน้องๆอยากรู้แล้วก็ชอบ หรือถ้ามีคำถามก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะนะเพราะตอนนี้ จินก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนที่มาฟังเนี่ยเป็นใครนะทำความรู้จักกันนะคะ แล้วก็อยากให้จินช่วยเหลือเรื่องอะไร และจินมีอะไรพอจะช่วยเหลือคุณได้บ้างก็พิมพ์มาค่ะ ยินดีมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ ยาวหน่อยนะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ